สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องพระเครื่องไทยครับ วันนี้เรานำเหรียญพระสังกัจจายน์นะครับ วัดวิหารขาวจังหวัดสิงห์บุรีครับปี2518เหรียญจิ๋วเลยนะฮะ น่ารักเลยครับ ดูจากเหรียญที่อยู่ที่นิ้วครับ เล็กมาก นะ ให้ดู องค์พระชัดๆนะครับ ด้านรอบเหรียญนะฮะก็จะเป็นจุดไข่ปลาครับ เล็กๆรอบนะฮะ เข้ามาจากขอบนะฮะ แล้วก็ องค์พระข้างล่างก็มีจุดไข่ปลาเหมือนกันนะฮะฐาน องค์ท่านนั่ง ส่วนด้านหลังนะครับ ข้างหลังเขียนอยู่เย็นเป็นสุขครับ นะฮะ มียันอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็เขียนวัดวิหารขาวครับ จังหวัดสิงห์บุรี 2518 ชัดนะฮะ ขอบข้างก็จะมีเหมือนกันครับ แต่อันนี้น่าจะเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆ เป็นขีดนะฮะ ด้านหน้านะฮะที่ว่า องค์พระสังกัจจายน์เห็นไหมฮะ จะเป็นจุดไข่ปลา นะฮะ ส่วนด้านหลัง จะเป็นขีดขีดขีดเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนขอบเหรียญบาทเหรียญอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมาอยู่ด้านหน้าของเหรียญนะฮะ เนี่ยเป็นขีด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 รอบ ในขอบนะฮะซึ่ง มีกัน ดูนะฮะ เหรียญเล็ก ขอบด้านในเนี่ยมี2ชั้นเห็นไหมฮะ แล้วก็ด้านนอกขอบรับไว้อีกชั้นหนึ่ง ส่วนตรงเนี่ยช่องว่างนี้ก็จะเป็น เส้นตี ที่ผมบอกว่าเหมือนกับขอบเหรียญบาทอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยครับแล้วก็จะมีโค้ดอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ตีโค้ดไว้ เนี่ยแล้วก็ขอบตัดเหรียญนะฮะ หมุนให้ดูรอบๆครับ แล้วก็ อันเนี้ย เดี๋ยวจะเทียบให้ชัดๆ เห็นไหมฮะ อันนี้นะครับคือเหรียญ25 สตางค์เหมือนเดิม เหรียญ25สตางค์ ใหญ่กว่านะฮะ องค์นี้เล็กกว่านะครับ เล็กกว่าไงดูใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ถ้าเนี่ยฮะลองเอามาเทียบ เห็นไหมฮะ ขอบของเหรียญจะเกินออกมาให้เห็นเลยว่า นะว่าให้รู้เลยว่าเหรียญนะสลึงนะ ใหญ่กว่าองค์พระนี่เล็กกว่าเหรียญสลึง เนี่ยฮะ เล็กกว่าเหรียญ25สตางค์นะเห็นไหมครับ ชัดเจนเนาะ ก็ นำมาให้ชมกันครับสำหรับเหรียญพระสังกัจจายน์นะฮะวัดวิหารขาวจังหวัดสิงห์บุรี ปี2518นะครับ เหรียญเล็กน่ารัก เนี่ยเลี่ยมมาแบบว่าเอามาแบบให้ ลูกๆหรือว่าแฟนใส่นะฮะ กำลังดีเลยเล็กๆอย่างเงี้ยเหมือนจี้ได้เลยเนี่ย นำมาใส่แทนจี้นะฮะเอาไว้คุ้มครองตัวเสริมทรัพย์นะฮะ พระสังกัจจายน์ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่อง เกี่ยวกับโชคลาภนะฮะทรัพย์สินเงินทอง ครับผม ฝากไว้เช่นเคยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราโพสต์ ในแต่ละวันทุกวันนะครับ และขอขอบคุณสำหรับผู้ที่กดติดตามและรับชมช่องพระเครื่องไทยของเรานะฮะ มีความคิดเห็นที่แตกต่างหรือว่า ต้องการสอบถามอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ ผมตอบทุกคำถามนะฮะ ก็สำหรับผู้ที่รู้มากกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าผมใหม่นะ ก็คืออยากบอกไว้นิดนึง คือถ้าชอบอ่ะก็สนับสนุนกันนะฮะกดไลค์กดแชร์กดซับให้กันแต่ถ้าไม่ชอบเปลี่ยนไปดูช่องอื่นเลยนะครับคืออย่ามาแบบคอมเมนต์ แบบเหมือนกับว่า จะพูดให้มีปัญหากันนะฮะเราชาวพุทธเหมือนกันชอบพระเครื่องอย่าหาเรื่องกันเลยนะฮะ มีบางคนที่มาทำแบบนั้นนะครับ นะฮะแต่ก็ไม่เยอะสำหรับคนดีๆ ในชาวพุทธของเรายังเยอะอยู่ครับ ขอบคุณครับ